สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆบ้านชวนชมนะครับ เป็นคลิปแรกของปีกันเลยนะครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆดู โซโคนะครับอาราโซโคนะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับสวยๆแบบนี้เลยครับเพื่อน ห้าต้นนี้โอ้ถูกใจแคปมาได้เลยครับถูกใจต้นไหนวันนี้ราคาดีๆราคาโปรโมชั่นให้สำหรับเพื่อนๆต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันเลยครับ ก็จะมีหลายๆไซส์หลายๆสไตล์นะครับเพื่อนๆสวยๆแบบนี้เลยครับช่วงนี้แดดดีนะครับแดดดีก็เลยอยากมาถ่ายต้นไม้สวยๆให้สำหรับเพื่อนๆบ้านชวนชมกันนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผมกดติดตามเนาะหรือสนใจไม้ต้นไหนนะครับก็แคปมาทัก กันมาได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่ะเดินมาดูมุมนี้ครับเพิ่งจะจัดสวนใหม่ๆอ่ะก่อนที่จะไปมุมนั้นโอ้โหแดดจ้ากันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆใช้คำว่าจ้ากันเลยทีเดียวครับสวยๆครับนี่คือเขาแกะนะครับ เขาแกะเนาะถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น เพชรบ้านนานะครับเพชรบ้านนาสวยๆแบบนี้เลย นะครับเพชรบ้านนานะครับต้นในนะครับจะเป็นราชินีพันดอกนะครับสวยๆเลยทีเดียวครับเนาะใบเต็มนะครับแล้วก็ดอกเต็มนี่คือไม้สมบูรณ์นะครับแบบนี้ นะครับสวยๆกันเลยทีเดียว นะครับมุมนี้นะครับคุณครับมุมด้านขวานี่ก็จะเป็นในส่วนของเพชรบ้านนาบ้างราชินีพันดอกบ้างครับเพื่อนๆด้านล่างจะเป็น เพชรบ้านนาทรงแท่งนะครับ ทรงแท่ง ถัดมาทางทางขวานะครับก็จะเป็นเพิ่งจัดใหม่กันเลยนะครับจัดเสร็จเมื่อคืนนี้ก็ รีบมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเลยทีเดียวครับแต่ก็โอ้โหสายแล้วครับแดดจ้ากันแบบนี้เลยนะครับ สวยๆครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเนาะนี่คือเจ้าเพชรบ้านนาครับ ไซส์นี้เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับงาเก้าร้อยห้าสิบบาทรวมจะส่งให้ นะครับราคาเดียวกันครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับส่งถังแก๊สนะครับเป็นเพชรบ้านนา เก้าร้อยห้าสิบบาทรวมจะส่งให้ครับ ต้นนี้สวยๆครับกับชฎาต้นนี้สวยงามนะครับดอกดี ครับดอกดีแบบนี้เลยนะครับ ชฎาอันนี้เพชรบ้านนาครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับทรงรากธรรมชาติต้นนี้ นะครับ ซูมขึ้นไปด้านบนครับ โอ้โหเห็นโคนแล้วเพื่อนๆตกใจนะครับเพื่อนๆตกใจกันเลยทีเดียวครับนี่คือเพชรบ้านนาตัวนี้จะออกไปทางกรุงเก่านะครับ มามุมนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นเพชรบ้านนาตัวนี้อายุสิบสองปีนะครับ กิ่งเลื้อยครบ แบบนี้เลย นะครับต้นในครับผมสิบสองปีเช่นกันครับ สวยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้นะครับ อีกสักประมาณอาทิตย์หน้าเพื่อนๆจะได้เห็นดอก ก้อนนี้เต็มๆกันเลยนะครับ ฝูงนี้ใช้คำว่าฝูงเลยนะครับเพื่อนๆ ใช้คำว่าโขงเลยดีกว่าครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันต้นใหญ่เหมือนช้างเลย ใช้คำว่าโขงครับ โขงนี้เพื่อนๆจะเห็นดอกเต็มเลยทีเดียว นะครับ ดอกเต็มแบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้ใหญ่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะอยู่สิบห้าปีเลยนะครับเพื่อน สิบห้าปี แบบนี้เลยครับ มีหลายๆต้นนะครับเพื่อนๆ อ่า ผมถอยซูมเอาออกมาครับ ซูมเอาออกมา สวยๆแบบนี้เลยครับผม นะครับ มามุมนี้ก็สวยงามครับ มีหลายๆต้นครับ ราชินีพันดอกนะครับ ตัวนี้นะครับคุณขา ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ เอาตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆถ้าเกิดใครสนใจก็อยู่ที่ นะครับ อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ รวมจัดส่งให้ครับผม ตัวนี้นะครับ อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาท รวมจัดส่งให้ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับผม ตัวนี้ใหญ่อยู่ที่ หนึ่งพันนะครับ หนึ่งพันกับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ สวยๆ หลายๆ ราคาครับผม ใครที่อยากได้ บ้านนานะครับ อันนี้เป็นบ้านนากิ่งตอนนะครับเพื่อนๆ บ้านนากิ่งตอนต้นนี้ใครที่สนใจ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทครับ ใหญ่มากนะครับเพื่อนอยู่ในกระถางสิบแปดนิ้วเลย นะครับ หรือจะสนใจบ้านนากิ่งตอนต้นนี้เล็กลงมาหน่อยครับ แต่ก็ไม่ได้เล็กมากครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาท ดีๆครับผม มาตัวนี้ครับ ใครที่อยากได้เพชรบ้านนาต้นเล็กไปหัดเลี้ยงครับ รากตะขาบนะครับเพื่อน รากตะขาบแบบนี้ ไซส์นี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท รวมจัดส่งให้นะ อยู่ในกระถางแปดนิ้ว แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ หรือใครที่อยากได้โซโคไปเลี้ยงครับ โซโคเล็กๆแบบนี้นะครับ นะครับ อยู่ในกระถางแปดนิ้วทำรากตะขาบไว้แล้วนะครับ โซโคแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปเลยอยู่ที่หนึ่งร้อย แปดสิบบาท รวมจัดส่งให้ครับ ใหญ่นะครับ รากเต็มแบบนี้แล้วนะครับเพื่อนเนาะ ใครสนใจต้นไหน ใครที่สนใจเดอะไฮต้นนี้ก็สวยนะครับ หรือใครที่สนใจอันนี้เป็นชฎานะครับ อันนี้เป็นแจ่มวังนะครับเพื่อน แจ่มวังอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนั้นจะเป็นนี่นะครับ Black Pearl นะครับผม Black Pearl สวยๆครับ ใครอยากได้ทองดำดอกดกไปเลี้ยง ต้นนี้ก็สวยครับ ทองดำดอกดก ตัวนี้ เอาไปเลยครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้ รวมจะส่งให้ครับราคาทุกต้นรวมจะส่งให้ แผนมามุมนี้ มุมนี้ นะครับ จะเป็น กวนราชนีนะครับ อันนี้จะเป็นราชนีกิ่ง เป็นราชนีเพาะเมล็ดนะครับ สองร้อยห้าสิบบาท รวมจะส่งให้ครับ อยู่ในกระถางสิบนิ้วครับ เพชรบ้านนาลากตะขาบ รากตะขาบแบบนี้นะครับสวยๆฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆรากตะขาบแบบนี้อยู่ที่ต้นสองร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งให้ครับ รากตะขาบเราทำไว้แล้วเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ กิ่งครบกิ่งสวยทุกต้นนะครับ ใครที่อยากได้เพชรบ้านนานะครับอยากจะได้ต้นใหญ่ๆเหมือนกับต้นคลิปนะเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงได้แต่ตอนนี้ก็ได้ครับสองร้อยห้าสิบบาทไม่แพงครับ ไม้เพชรบ้านนารากตะขาบค่อนข้างหายากนะครับที่จะได้ราคาแบบนี้นะเพื่อนนะสวยๆครับอยู่ในกระถางสิบนิ้วแล้ว นะครับเพื่อนๆคนก็จะเป็นพวกราชินีนะครับราชินีก็จะมีหลายไซส์ใครที่ชอบแบบไหนจะให้ผมถ่ายคลิปเพิ่มเติมให้ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อนๆ นะครับสวยๆแบบนี้นะครับมีหลายไซส์หลายแบบนะครับเพื่อนๆเนาะ แพนมามุมนี้ วันนี้ยังไม่พูดถึงอาราบิคัมนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าถึงอาราบิคัมที่สวนเรามันจะอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับไม่ได้เดินไป เผลอแป๊บเดียวปาเข้าไปเจ็ดนาทีแล้วครับเพื่อน สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มามุมนี้จะไม่ถ่ายก็ไม่ได้เพื่อนต้องถ่ายซะหน่อยครับเพราะว่าน้องอุดมสมบูรณ์มากเพราะว่า ดีนะครับทั้งดอกทั้งใบนี่คือไม้สมบูรณ์นะครับ นี่ก็คือจะเป็นน้องราชินีพันดอกนะครับเป็นทรงพุ่มนะครับน้องโคนเดี่ยวขึ้นมา สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น เพชรบ้านนานะครับรากตะขาบกับรากธรรมชาติสองต้น ใต้ลงมาหน่อยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นอารานะครับอาราที่พอใหญ่แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อน อารา นะครับสวนเราก็จะมีประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะครับชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ให้กำลังใจกันที่กดหัวใจให้หน่อยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ